ที่นู่นมาขายบัตร
โกวิทเบิกฟ้านะครับครับครับ
บอกเลย
ครับขอบคุณทางสสตองตานะครับ นำถึงบ้านของโกวิทเบิกฟ้า เพียง30อะไรวะ
จบจบทุกมองปลอดภัยเอาเลยเจ๊
ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานโกวิทเบิกฟ้าบวก3อันตรายจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป นั่น นั่น ครับจังหวะสุดท้ายเข่าบัง ครับลากควันออกมาบางๆ
หางดี เบื้องต้นเด้อเบื้องต้นเด้อ มาเบิ่งกันไปนะครับ ค่อยโยกค่อยเคลื่อน หมุนตีเป็นวงแคบๆลดระดับเบาๆ อยู่ด้าน จุดไฟดำอยู่นะครับอยู่ด้านซ้ายของกลุ่มควันขึ้นตลอดเด้อ ต้องไปนะครับอยู่ด้านซ้ายกลุ่มควันขึ้น เป็นหูเห็นถนัดนะเด้อ อยู่ข้างด้านซ้ายควันตลอดนะครับ
ตลอดนะครับ200ผ่าน วาสนา เหมาะสำหรับการไล่เงินลอย เพราะว่าเงินพันมันเบิดแล้ว ไล่บังละ 2,000 บ่ผ่านพอบัง บังนี่ไล่200
จักสิผ่านบ่ผ่าน เบิ่งกันไป
240ผ่าน ครับ ลุ้นหาอีก 100 นะครับ ลุ้นหาอีก 100 ครับ บินจำๆ แล้วก็ยังบ่ได้กินขาดคือเก่านะครับ ครับ ครับ 270 ครับ ให้ความสนใจนำ ให้ความสนใจนำเด้อนะครับ ต่ำมาเป็นรูปสีโยนๆ สักบัดหนึ่งนะครับ ครับ ต่ำมาสีโยนๆ สักบัดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้ 90 ตอนนี้ได้ 300
เลย 30 เบิ่งเด้อ
ครับ เบิ่งนะครับ 10 วิ ผ่าน ดูด้วย ดูด้วย นี่เป็นสีโยนๆ สักบัดหนึ่งนะครับ 20 ผ่าน <laughs> 7 8 9 30 ผ่าน ครับ ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา 340
340